ไม่อย่างไม่อย่างเอาหลอกหลอกหลอกผีหลอกผีหลอกผีหลอกเฮ้ยกูดียันเลย ไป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  ไป เฮ้ยมาหลอกมาหลอก มาหลอกเร็ว เอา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  เอานี่แม่มาหลอกนี่แม่ หลอก หลอกไหมหลอกไหม ผีหลอกผีหลอก
ไอ้นี่ปิดไม่หมด
เอาไปบุญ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 
เอาไม่อยาก
เอาหลอกหลอกเบิ้งหลอกเบิ้ง
เกี่ยวมันเสยข้างกัน
เออ เออเออ
เอาเอาออกออกว่าเตะ
เจ้าเจ๊
เออเอา
หัวเต้า
เจ้าเจ๊สิเจ้าเจ๊สิโอ้
เอา เออเออเอาเตะกันแล้ววันนี้
ไอ้ตีหัวกันแล้วตอนนี้ออก
โอ้ยมาเป็นตะถือกันเถอะเนาะสู
อ่ะล็อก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 
โอ้คุณนี่ก็ย่าน เอ้ยยังเขามา
ยังไงไปนั่งเตะน้อง หืม
ไปไปเอาไปหุ่นเอาไปหุ่นเอาไปหุ่น
เอา
ย่านอีกละโอ้พ่อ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 เด่นพ่อเด่น
เอาแล้วเอา
มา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 กินมากินโน่โน่โน่มันเหม็นมันเหม็นมันเหม็น มันเหม็น ไปเต็มที่หรอกหรอก แล้วมึงมึงอย่าเอาให้มึงมึงมึงบ้างก่อน
โอ้ยเสา
หันไปใจเสา
เอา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 
ผีหลอกบินเนี่ย
พอแล้วไป
ผ่อนเพลงลงนั่นน่ะมันสิเข้า เอาเอาหลอกหลอกกันหลอกกันนี่ไหม
โอ้ย